อันนี้ก็เป็นพ่อบ้านไงคะ
เอ อรักแบบมีจืดจางไหมมันเหมือนว่าพอแต่งงานบางทีมันรู้สึกชินนะเป็นปี
เฮ้ยของผมไม่เลยนะ
ไม่ไม่รู้สึกเลย
ของผมรู้สึกว่าพองตลอดฟูตลอดอ่าฮะ
หัวใจเราพองโตเวลาเจอกัน
ใช่ครับ
จะมีไหมลูกเนี่ยจะมีไหม
อยากมีค่ะจริงๆทุกครั้งที่แบบแอนรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นช่วงแบบไข่ตก
ก็ก็อยากมีครับ
ค่ะ
แล้วเราจะเริ่มละน้ำหอมเอ๊ะกลิ่นนี้ดีกว่าอ่าฉีด
ใช่
เออ
ปั๊บเขาจะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าได้กลิ่นเนี้ย
สัญญาณบอก
ต้องปฏิบัติภารกิจ
กลิ่นไหนคุณชอบเวลาฉีดแล้วกลิ่นแบบชอบมากสุด
ผมผมชอบสีแดง
สีแดง
สีแดงมันทำให้รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็เร่าร้อนไปในตัว
นี่
อ่าฮะ
กลิ่นคำว่าเร่าร้อนจังเลย
ใช้เกียรติด้วย
อ่าฮะ
เร่าร้อน
เร่าร้อน
ครับฉีดสีเขียวตามมันจะดาวลงนิดนึงแต่มันจะเย้ายวนละลื่นไหลเย้ายวนละลื่นไหล
อ๋อเหรอ
พอขึ้นขึ้นปุ๊บขึ้นปุ๊บเย้า
ครับ
นี่
ระหว่างระหว่างนี้เรามี insert พวกคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้ไปด้วยได้ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีคลิปวิดีโอเราไว้ดูเอง
ไม่มี
เราล่ะเราล่ะของเราล่ะ
ของผมก็ไม่ซ้ำแบบของผมเนี่ยคือเช้าๆก่อนออกไปทำงานผมก็จัดมาดามฟินก่อนเลย
เหรอฮะ
นะฮะหนึ่งปืด
อ่า
อ่า
แล้วก็ไปหอมเมียเสร็จแล้วก็ฉีกหนึ่งปืด
แล้วได้ออกไปทำงานไหม
ออกเลทนิดนึง มันติดไง
เออ
รถมันติดไง
รถมันติด
ถ้าบ้านใครไม่มีน้ำหอมก็เอาหมอนอดหน้าเมียไว้
ไม่ได้เพราะวันนี้มีโปรดีๆต่อไปนี้ทุกบ้านจะ
เออ
จะมีน้ำหอม
ต้องมี มีน้ำหอมมาดามฟิน
บางวันเนี่ยแอนคือฉีดตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
อ่าฮะ
อือฮึ
แต่เขากลับมาจากที่ทำงานอ่ะเขาเข้าใจว่าแอนอ่ะส่งสัญญาณ
อือฮึ
อยู่ๆเขาจะมาจับเงี้ย
อ๋อ
แล้วบอกไม่ใช่
อ๋อได้กินได้กิน
นี่จะพูดก็อายตัวเองเหมือนกัน
ไม่ใช่ ฉีดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่
เออ
ไม่นับการ
ไม่นับ
มาดาม
ฉีดเมื่อเช้าไม่นับนึกว่ากลิ่นกลิ่นมันติดทนนาน
ไม่นับ ขอสรุปเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคู่รักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องกลิ่นเนี่ยมีเรื่องสำคัญ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้สบายใจเย้ายวนมีอารมณ์
อืม
มีความรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันหลายปีเงี้ยมันต้องมีความเบื่อบ้างแต่ทีนี้เรารู้สึกว่าทำยังไงให้เขาไม่เบื่อเราเดี๋ยวเขาจะเบื่อเราใช่ไหมคะเราต้องเป็นคนใหม่ตลอดเวลา
อืมก็คิดดีนะ
เป็นคนใหม่ที่ไม่ซ้ำแบบ
เออ
เรื่องของความติดทนนานหรือว่ากลิ่นที่สามารถผสมกันได้คือทุกคนรู้แฟนคลับรู้รู้กันทางประเทศแล้วแต่ว่า
ทุกคนรู้
คุณจะต้องรอซื้อของจริงเท่านั้นนะคะคือจะบอกว่า
อ่า
เพราะว่ามีของปลอมด้วย
มาดามฟินน่ะ
มีมีพี่
ใช่
ใช่
มาดามฟินขายดีเพราะการตลาดหรือเปล่าเพราะดาราหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
เขาใช้จริงนะเขาใช้จริงเนี่ยใช้จริง
คือแน่นอนว่าดาราเนี่ยใช้จริงแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณรู้ไหมคะว่ายอดสั่งซื้อซ้ำเยอะมาก
มันคือเรื่องของคุณภาพ
อืม
อืม
พี่
อืมอืม
ใช
คือ่ถ้าคุณภาพไม่ดีพวกเราเนี่ยไม่กล้าใช้นะ
มาดามฟินคือคนซื้อซ้ำเยอะมาก
ซื้อซ้ำ
อืม
อือฮึ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะปกตินะคะสองขวดรุ่นคลาสสิกเนี่ยเกือบ
ครับ
สามพัน ละนะคะแต่ว่าให้จ่ายเพียงแค่
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมฟรีไปเลยค่ะเป็นน้ำหอมมาดามฟินคอลเลกชันใหม่คอลเลกชัน
นี่
summer แล้วก็โลชั่นน้ำหอมให้อีกสองขวดนะก็ขออนุญาตคละสีให้สำหรับโลชั่นน้ำหอมนะคะอันนี้ชอบจริงๆ
อ่า สองขวด สองขวด ชอบสุด
ได้ลองกินใหม่ให้หน่อย
แล้วแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าคือถ้าเราอยากได้เนี่ยต้องรอ
ๆอ่า
ลองเอา
นะ
ต้องรอพี่
ลองฉีดให้พี่โจ๊ก
ไม่ใช่ว่าจะมีตลอดใช่
พี่โจ๊ก อ่า
ปึ๊ดเดียวคือแบบ
ปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวใช่แต่จริงๆต้อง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 
เนี่ยให้นิดเดียวก็คือจะติดทั้งวันเลย
mix กับมอร์ฟินด้วยจะ
ต้องบิ๊ก
อืม
คุณผู้ชมรู้ไหมความสนุกของมาดามฟินเมื่อกี้พูด
หอมมาก
นี่นี่นี่
บอกแล้ว
ใช่ครับคือ
สามารถที่จะ mix กลิ่น
ทุกกลิ่นสามารถ blend กันได้แล้วก็พอฉีดไปเนี่ยคือแต่ละคนก็จะมีแบบกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่ อ่
อือฮึ
และถ้าเกิดระหว่างวันคุณไปออกกำลังกาย
า
หรือคุณไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เหงื่อออกพอผสมกับเหงื่อเราก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่คือเสน่ห์ของมาดามฟินฮะ
อือฮึ
ใช
ก็คือเป็นเอก่ลักษณ์ของเราเอง
ใช่
อืม
ใช่ไหม
พุทธนี่คือว่าออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายนางฉีดไปใช่
โอ้โหนี่เขาวิ่งนะวิ่งนี่นะโอ้โหสาววิ่ง
ใช่
เออ
ตามปุ๊บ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 เลย
แล้วก็ไปพักหลังต้นไม้ประมาณห้านาทีแล้ววิ่งออกมาวิ่งมา
อ่า
ไปทำอะไร
ซับเหงื่อซับเหงื่อนี่เมื่อกี้ฉีดแล้วเมื่อกี้ที่พี่ตาฉีดผสมใช่ป่ะไอ้
อ่าฮะ เนี่ยพี่ดมเลย
ใช่
โจ๊กบอก
โอ้โห
กี้โจ๊กหันมานั่งเฮ้ยมันโอเคมากเลยอ่ะ
อย่ามองหน้าผม
ไม่ทำไม
ทำไม
ขนาดมองพี่ลิงยังมีอารมณ์เลย
ใจเย็น
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้ชมค่ะฉีดได้ทั้งครอบครัวหรือคุณผู้ชมจะสั่งเผื่อกันก็ได้รอโปรเรื่อยๆและนี่โป
อืม
อ่า
รดีๆที่ทั้งสองคนนำมาให้ในรายการพ่อบ้านงานเข้าวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากค่ะ